สวัสดีวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลข หวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ผลลัพธ์กันนะครับผม ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ต้องขอแจ้งนิดนึง หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ไม่มีวิธีการคำนวณในแบบใดในโลกที่จะให้ผลลัพธ์ที่เที่ยงตรงแน่นอน 100% หรือใกล้เคียงมากๆนะครับผม แม้แต่วิธีการที่ผมกำลังจะนำเสนออยู่นี้เช่นกันนะ ผมไม่สามารถการันตี ผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ ฟังอีกครั้งนะผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ คอนเทนต์นี้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติ นะแล้วก็คณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์แล้วก็คำนวณให้มันรวดเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมอย่างสูงด้วยนะครับผม มาเข้าเนื้อหากัน นะก็ วันนี้วันที่1นะก็ออกทั้งหวยไทยและหวยฮานอย แต่เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไป ทำการวิเคราะห์หวยไทยนะ เราจะต้องมาทำการเปรียบเทียบผลงานที่เราได้ทำการวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าก่อน ฝั่งซ้ายมือหวยไทยที่ออกแล้ว ในงวดวันนี้ก็คือวันที่1พฤศจิกายน ส่วนฝั่งขวามือก็คือคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำลงเอาไว้ก็คือวิเคราะห์ผลเอาไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันทีละ ชุดเลยนะทั้งเลขท้าย2ตัวและเลขรางวัลที่1
สวัสดีวันที่ 21 ตุลาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่าน
ทำไว้เกือบครึ่งเดือนนะ ผมขอ ขยับไปที่ ตารางสรุปผลท้ายคลิปเลย เรามาดูที่รางวัลเลขท้าย2ตัวก่อนเนาะ87หรือเลขล่าง87นะผมจะเปรียบเทียบกับวิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวก่อนนะแล้วค่อยตามด้วยสูตรสีฟ้า เรามาเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์ ตัวเลขนะของสูตรสีเขียวก่อนเรามาไล่กันทีละชุดเลยนะ87เอาแบบเร็วๆเลยแล้วกัน เห็นอะไรไหมครับ <laughs> ลำดับที่7สิ่งที่น่าสนใจอยู่ที่ลำดับที่7เราวิเคราะห์เอาไว้ว่าแนวโน้มมันจะออกเป็น86แต่มันออก87ไง 86 87นะ คือหวยไทยเนี่ย เดือนหนึ่งมันออก2ครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วสถิติมันจะน้อยน้อยแล้วก็มันไม่ได้ออกทุกวันเหมือนหวยฮานอยอ่ะ หวยฮานอยจะเห็นว่าเฉียวก็บ่อยถูกก็บ่อยนะคือหวยไทยเนี่ย2 เดือน 3 เดือนอาจจะเฉียวที <laughs> นะเพราะฉะนั้น งวดวันนี้ก็เหมือนกัน จากผลการเปรียบเทียบการวิเคราะห์ของเราเนาะจากการวิเคราะห์ตัวเลขและการคำนวณของเรา เราวิเคราะห์นะเห็นไหมลำดับที่7เนี่ยวิเคราะห์ว่ามันจะออก86มันออก87ก็น่าเสียดายอยู่เนาะ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะในสูตรสีเขียวผมกระโดดข้ามไปที่วิธีการคำนวณในสูตรสีฟ้าแล้วกัน สูตรสีฟ้านี่เท่าที่ดูกวาดตาดูเร็วๆเนี่ย ก็ไม่มีลำดับไหนที่จะดูน่าสนใจก็คือไม่ตรงกันแหละ <laughs> นะเพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปที่รางวัลที่1เลยนะ รางวัลที่1ก็มี6ตัวนะของหวยไทย ลอตเตอรี่ไทยนะ มาดูรางวัลพิเศษรางวัลที่1นะมาละนี่นะรางวัลที่1ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ3 4 5 8 9 8 3 4 5 8 9 8เรามาเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณของสูตรสีเขียวเนาะ898เราดูจากสูตรสีเขียวแล้วแบบเร็วๆแล้วคือ ผลการเปรียบเทียบก็คือไม่ตรงนะเพราะฉะนั้นผมลองกระโดดข้ามไปเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าดู ครับ3 4 5 8 9 8 3 4 5 8 9 8ทั้ง2อันนะรางวัลที่1นะทั้งสูตรสีเขียวสูตรฟ้าสูตรสีฟ้าเนี่ย ผลการเปรียบเทียบแล้วคือไม่ตรงนะครับ ไม่ตรง พอไม่ตรงเรานู่นเลยมาเราไปดู การวิเคราะห์การคำนวณของงวดถัดไปของหวยไทยเลยแล้วกันของลอตเตอรี่ไทยนะ ผมกดรันโปรแกรมแล้วกดเลือกเมนูที่1นะเพื่อทำการวิเคราะห์แนวโน้มของหวยไทยในงวดถัดไปก็คือวันที่16เนาะไม่ใช่วันที่1วันที่16พฤศจิกายน นะครับ เรา กระโดดไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน เรามาดูตารางสรุปผลกันเรามาดูที่เลขรางวัลที่เลขท้าย2ตัวก่อนนะ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลข2หลักทั้งหมด10ชุดนะเป็นสีเขียวนะสูตรสีเขียวแหละ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า2หลัก ทั้งหมด10ชุดนะหรือไอ้ที่เราเรียกกันว่าสูตรสีฟ้าเมื่อกี้นะสูตรสีเขียวกับสูตรสีฟ้า นะครับ ต่อไปเรามาดูที่รางวัลที่1กันด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว6หลักทั้งหมด10ชุด ลอตเตอรี่ไทยมี6หลักนะ <laughs> และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า6หลักทั้งหมด10ชุดเช่นกัน เหมือนเคยครับเรียงลำดับตั้งแต่สถิติเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิติที่มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุด10อันดับนะ ตั้งแต่ลำดับ1ถึงลำดับ10นะก็พูดง่ายๆว่าโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดก็คืออยู่ข้างบนแหละแล้วก็เรียงลงมาข้างล่าง เนาะตามนี้เลย แล้วเรามา ติดตาม ผลการเปรียบเทียบในงวดถัดไปเลยแล้วกันนะวันที่16ธันวา16พฤศจิกายนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งในวันนั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ